คือการต่อยการต่อยไม่ให้เจ็บมือก็คือต้องกำหมัดให้แน่น
ครับ
กำหมัดให้แน่นกำหมัดให้แน่นเข้าไว้ต่อย จะได้ไม่เจ็บมือจะได้ไม่ซ้นจะได้ไม่หักแล้วก็เกร็งข้อมือ
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง มันก็เป็นการฝึกฝนนะครับฝึกฝน
คือใส่ซ้อมด้วย
ใช่ คือคือคือผมนี่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ใส่นวมซ้อมแต่ว่าแต่ว่าพยายามกำหมัดให้แน่น
เอาเหรอ ครับ
ใส่กำให้แน่นแล้วก็ผมจะไปเล่น weight train weight training เพื่อสร้าง สร้างกล้ามเนื้อ
ก็เห็นข้อมูล
ข้อมือกล้ามเนื้อให้กำหมัดให้แน่นกล้ามเนื้อช่วงช่วงช่วงแขน
ครับ
แล้วก็เวลาบล็อก
ครับ
บล็อกหมัด
ครับ
บางบางนักมวยบางคนก็ยังติดนวมนวมใหญ่บล็อกก็ยังเปิดการ์ดอย่างนี้อยู่เพราะว่ามันนวมใหญ่ใช่ไหม
ครับ ครับ
แต่อยากฝากไว้ว่าบล็อกการบล็อกนวมเล็กบล็อกให้ประชิดบล็อกให้แน่นๆให้ประชิดบล็อกจะบล็อกอย่างเงี้ยคู่ชกต่อยคู่ชกก็จะเจ็บมือเอง
อ่า
ขอให้บล็อกให้แน่น
ครับผม
บล็อกเวลาบล็อก ให้มองคู่ต่อสู้ไม่ใช่บล็อกแบบ
ครับ
แบบก้มหลับตาเพราะเราจะไม่รู้ว่าหมัดจะมาส่วนไหนถ้าเรามองแล้วถ้าเรามองหมัดคู่ต่อสู้ ถึงแม้จะชกเข้าแต่เราก็ยังทนได้เพราะว่าเราเห็นหมัดแต่ถ้าเราไม่เห็นหมัดน่ะเราไม่รู้ว่ามันจะเข้าจุดไหนเรามันจะทำให้เรา เบลอให้เราเมาได้ง่าย
ครับ
พยายามเก็บคาง เก็บคางนี่สำคัญก้มหน้าอย่างเงี้ยเก็บคางเพราะแล้วเขาต่อยโดนหัวแล้วเขาก็เจ็บ
ครับผม
เจ็บได้
สุดท้ายละพี่โอครับพูดถึงกระแสนวมเล็กใน ONE ลุมพินี ONE Championship นะครับ
กระแสเหรอครับกระแสเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
ครับ นวมเล็กนวมเล็กที่เขาเป็นดราม่ากันอยู่ตอนนี้
ก็ สำหรับผมมัน มันมันไม่เกี่ยวครับนวมเล็กนวมใหญ่ก็คือ มันอยู่ที่การฝึกฝน
ครับ
การฝึกฝนการซ้อม การรู้วิธีการบล็อกการต่อยแค่รู้วิธีแค่นั้นฝึกฝนแค่นั้น มันก็ทำให้เราไม่ไม่เจ็บอะไร
คือนักมวยคนไทยส่วนมากเขาอาจจะยังไม่ไม่คุ้นกับนวมเล็กไม่ชินไม่ชิน
ไม่ชินครับไม่ชินไม่ชินเข้าใจครับเข้าใจเพื่อใหม่ๆผมก็ก็มีเป็นเหมือนกันแต่ว่า แต่ว่าถ้าเราฝึกฝนดีซ้อมดี การบล็อกการป้องกันตัวดีมันก็ไม่มีอะไร
ก็ไม่หน้าตาแตกไม่กระดูก แตกนะ
ใช่ครับ
เพราะว่าอยู่ที่การฝึกซ้อม
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไปต่อยวัน อยากแค่ได้โบนัส
อ่า
ใครๆเขาก็อยากได้โบนัสแต่ว่าต้องให้ป้องกันตัวให้เป็นด้วยไม่ใช่ไปเปิดหน้าแลกหมัดแลกอะไร
ใช่ครับ
ป้องกันตัวด้วยต่อยด้วย ต้องฝึกฝนให้ดีด้วยแค่นั้นนะครับ
อ่าโอเคครับขอบคุณมากครับพี่โอครับ
ครับผม
ไปดู